สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับตัวนี้เป็นงานไม้ป่านะครับลายสวยมากนะครับเหมือนไม้สักเลยนะครับแต่ว่าความแข็งแรงเหมือนไม้ประดู่นะครับ เป็นไม้ จัดได้ว่าอยู่ใน เกรดเดียวกันกับไม้ประดู่ก็ว่าได้นะครับแต่ว่าสีสันมันก็จะไม่แดงเหมือนไม้ประดู่นะครับมันจะออกไปทางไม้สักนะครับ สวยมากนะครับเป็นไม้ป่านะครับใครที่สนใจเนี่ยติดต่อกับแอดมินเรามาบอกไปเลยนะครับว่าอยากได้ไม้ป่านะครับ ตัวนี้ราคา 1,690 บาทนะครับ ทำออกมาแทนไม้ยางนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับ ID Line 0972688650 ตามนี้ครับ นะครับลวดลายของเนื้อไม้นะครับ 1,690 บาทนะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม้ป่านะครับรุ่นไม้ป่านะครับ แจ้งทางแอดมินเรามาเลยนะครับว่าอยากได้รุ่นไม้ป่าราคา 1,690 บาทนะครับ จะเป็นไกกล่องสแตนเลสนะครับ ไก Easy Lock นะครับชุดราง K1 นะครับตัวนี้ ให้ดูทีละตัวนะครับสวยๆนะครับ แต่ละตัวก็ลวดลายไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวก็อาจจะไม่ค่อยมีลวดลายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสีสันมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเหมือนไม้สักครับ แต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยเกรดไม้ประดู่เลยครับ แข็งเหนียวนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์นะครับก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์นะครับ ยาง1ชุดนะครับลูกดอก1ลูกแบบนี้นะครับ ชุดราง K1 นะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ ที่แถมไปให้กับชุดปืนนะครับก็จะเป็นปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ ไกกล่อง Easy Lock สแตนเลสนะครับมีตัวช่วยล็อกครับ ชุดรางเป็น K1 นะครับ ชุดราง K1 เนี่ย เดี๋ยวไปดูการใช้งานกันท้ายคลิปนะครับ จะมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความแม่นยำนะครับเดี๋ยวจะทดสอบการยิงนะครับแล้วก็ให้ดูความปลอดภัยของรางนะครับท้ายคลิปนะครับ นี่ครับ ปีกก็เป็นสแตนเลสนะครับอุปกรณ์ที่ให้ไปก็ประมาณนี้ครับ ติดปลายนะครับ ผมถอดแยกชุดรางผมถอดแยกปีกไว้นะครับนี่ครับ ได้ไปทั้งชุดนะครับได้ปีกค้างคาวด้วยนะครับปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับที่เห็นถอดแยกกันออกแบบนี้คือเราไม่อยากให้มันขูดกับรางนะครับก็เลยถอดแยกกันไว้นะครับเวลาจัดส่งมันก็ต้องแยกปีกออกแยกรางกับท้ายออกนะครับไปหมุนน็อตประมาณ 5-6 ตัวนะครับก็ประกอบง่ายๆครับ เป็น ไขควงนะครับ อีกให้ดูอีกมุมนะครับ โอเคครับไปดูคลิปวิดีโอการใช้งานกันครับ ครับวันนี้จะพามาทดสอบความแม่นยำของ ปืนยิงปลา รุ่นไม้ป่านะครับตัวนี้ราคา 1,690 บาทนะครับ 1,690 บาทนะครับจะเป็นไม้ตัวนี้เลยนะครับ สีไม้ก็จะออกเหลืองนะครับ ออกเหลืองดำ เหลืองทองนะครับ ประมาณสีไม้สักเลยนะครับ ความแข็งแรงก็ไม้ประดู่ครับ ไม่ต่างกันเลยกับไม้ประดู่นะครับ เวลาเราตัดเราเจียเรารู้นะครับ มันแข็งแล้วก็เหนียวนะครับ เหมือนไม้ประดู่เลยนะครับ น้ำหนักก็เท่าไม้ประดู่นะครับ แข็งกว่าไม้สักนะครับ ดีกว่าไม้สักเลยครับ ตัวนี้ผมการันตีให้เลยนะครับ น้ำหนักก็ เท่ากันกับไม้ประดู่ครับ นะครับ แต่ว่าสีสันจะออกไปทางไม้สักนะครับ ประกบคู่ชุดราง K1 นะครับนี่ครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ ไกกล่อง Easy Lock นะครับสแตนเลสครับ1690 บาทก็ได้ลูกดอก1ลูกนะครับ ยาง1ชุด ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดแบบนี้นะครับ ครบชุดพร้อมยิงนะครับ 1,690 บาทนะครับนี่ครับ เป้าที่ใช้ทดสอบนะครับ ผมจะเล็งใส่ตรงกลางๆตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีรอยอยู่นะครับ รอยตรงนี้จะอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นบนลงล่างหรือเปล่า หรือว่าจะออกซ้ายออกขวานะครับ เดี๋ยวต้องดูตัวนี้เป็นหลักนะครับ ดูรอยเก่านะครับ เป้า ระยะที่จะยิงก็ประมาณ10 เมตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูการทดสอบกันครับ คลิปทดสอบชุดราง K1 เนี่ยก็มีเยอะแล้วนะครับ แต่ผมก็อยากเอารุ่นนี้มาทดสอบนะครับ มันก็ไม่ต่างกันนะครับ ความแม่นยำของรางนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ มันเป็นราง K1 เหมือนกันนะครับ ไปใส่กับกำคอใส่กับมือสอดอะไรก็ช่างนะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับ มันขึ้นอยู่ที่รางนะครับ ความแม่นยำนะครับ พันท้ายเป็นส่วนหนึ่งนะครับ มาดูการทดสอบครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันจะโดนกลางไหมนะครับ หรือว่าไปโดนยังไงนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับมือเราด้วยนะครับ เวลาเรายิง ประมาณนี้ ก็เนี่ยครับ ผมตั้งไว้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับ ผมเล็งใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเล็งใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโดนนะครับ เท่านี้นะครับ ถือว่าแม่นยำนะครับ ถ้าเป็นปลาเนี่ยก็ประมาณนี้มันยังไงมันก็โดนอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้มันอยู่ข้างบนนะครับ แบบนี้นะครับ ผมเล็งใส่ตรงนี้มันก็กินข้างมานิดนึงนะครับ มันอยู่ที่มือเราด้วยครับ นะครับ ฝากกันไปด้วยนะครับ รุ่นไม้ป่านะครับ ราคา 1,690 บาทนะครับ ผลิตออกมาแทนไม้ยางนานะครับ เกรดไม้ประดู่เลยนะครับ แต่ว่าเรามาขายในราคาถูกนะครับ ขายในราคา ถือว่าเป็นราคาถูกนะครับ แทนไม้ยางนานะครับ 1,690 บาท จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ครับในรางทั่วไปนะครับ ที่เชือกอยู่นอกรางแบบนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงเคยเจอกรณีที่ยิงออกไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับ ทั้งๆที่เราเช็คดีนะครับ เราพันสาย PED นะครับ เราเช็คดูแล้วไม่ติดขัดนะครับ ยิงออกไปลูกดอกยังขาดทิ้งนะครับนี่ครับ ปัญหาก็คือนะครับ เวลายิงออกไปนะครับเนี่ยครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เชือกมันจะเหลือตำแหน่งที่มันหย่อนเยอะเลยนะครับ มันก็วิ่งออกมา มันก็อาจจะมาม้วนมาพันเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เนี่ยครับ มันอาจจะพันพันพันกันเข้าไปนะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะพันท่าไหนนะครับ แต่มันมีบ่อยๆนะครับกรณีที่ลูกดอกขาดนะครับ เนี่ยครับ แล้วมันก็จะวิ่งออกมาตามรางนะครับ จน ลูกดอกพ้นปลายรางไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ยางก็จะวิ่งตามออกมานะครับ ยิ่งยางแรงดีดของยางเยอะนะครับ มันก็จะยืดออกมาไกลนะครับ แล้วมันก็จะกระชากลูกดอกกลับไปนะครับทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ยิงนะครับ ถ้าท่านที่เล่นสายไม่ใหญ่นะครับ ลูกดอกก็อาจจะขาดทิ้งนะครับ หรือว่าวันไหนที่ท่านโชคไม่ดีนะครับ ก็อาจจะกระชากกลับไปทำให้เกิดอันตรายต่อท่านได้นะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับ มันจะมีรูรับเชือกด้านล่างนะครับ ลูกดอกจะวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ เชือกเข้าไปอยู่ในรูใต้ลูกดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราขุดรูไว้นะครับร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับ แล้วก็เชือกมันจะวิ่งมาตามร่องนะครับ นี่ครับ เชือกมันก็จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาที่เรายิงออกไปนะครับ เชือกมันก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในร่องตลอดนะครับ เชือกมันจะออกไปทางปลายนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ จึงทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ลูกดอกไม่ดีดกลับมาแน่นอน 100% ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ